สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กาญจน์เล่าเรื่องมีเรื่องเล่าจากป่าชายแดน ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่แถบชายแดน จะมีเรื่องลึกลับมากมาย ที่จะมาถ่ายทอดให้ทุกท่านฟัง คลิปนี้จะขอเล่าเรื่องผีให้ฟังนะคะ ชื่อเรื่องผีสุรินทร์ปะทะผีบุรีรัมย์ คือเป็นสองเรื่องค่ะ ผีสุรินทร์เป็นเรื่องที่ผู้อ่านเจอเองกับตัวเลยนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดของผู้อ่านเองค่ะ และผีบุรีรัมย์เป็นเรื่องของพี่ที่อาศัยอยู่ที่บุรีรัมย์ท่านเล่าให้ฟังอีกทีจ้า จะน่ากลัวหรือน่าฟังแค่ไหน ขอทุกท่านมาร่วมเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์กันเลยค่ะ เรื่องที่เจอผีหรือวิญญาณที่จังหวัดสุรินทร์เรื่องนี้เกิดมาเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว ช่วงนั้นผู้อ่านยังเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จดจำไม่ลืมเลยอีกเรื่องหนึ่งค่ะ พ่อแม่มีอาชีพทำนา ทำนาปีละครั้งเมื่อฝนตกก็จะเข้าฤดูทำนา ที่นาก็ไกลออกไปจากหมู่บ้านและรถลาก็ไม่มี สมัยก่อนคนที่นาไกลจากบ้านจะนิยมพักอยู่ที่กระท่อมปลายนา พ่อแม่และน้าน้าลุงลุงจึงได้ตัดสินใจพักกันที่กระท่อมปลายนาไม่ต้องเดินไปกลับ ส่วนพวกเราเด็กๆที่เรียนหนังสือกันอยู่ก็จะนอนที่บ้าน เพราะใกล้โรงเรียนจะมีแค่เย็นวันศุกร์หรือเช้าวันเสาร์ที่เราจะถีบจักรยานไปพักกับพ่อแม่ที่กระท่อมปลายนา และวันหยุดก็จะได้ช่วยพ่อแม่ทำงาน บางทีก็ช่วยทำงานบ้าง เล่นน้ำบ้าง เล่นขี้โคลนบ้าง แต่น่าจะเล่นมากกว่านะคะ ทำตามประสาเด็กท้องนา เหตุเกิดเย็นวันศุกร์วันหนึ่ง เรากับพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้อง หลังจากเลิกเรียนแล้ว ก็พากันเดินทางไปนา เพื่อไปนอนกับพ่อแม่ที่นา ไปโดยถีบจักรยานคนละคันตามกันไป ระหว่างทางก็ทะเลถลายพากันปีนต้นหว้า เก็บลูกหว้ากินกันก่อน กินมั่ง เล่นมั่ง ทะเลถลายกันจนเกือบค่ำ น่าจะสักประมาณหกโมงเย็น จึงพากันเดินทางต่อ ถีบจักรยานตามกันพี่กับน้อง ถนนช่วงนั้นเป็นลักษณะทางเกวียน ถนนแคบ และสองข้างทาง มีต้นไม้ ต้นหญ้า ขึ้นสูงท่วมหัว หน้าฝนทำให้ต้นไม้ใบหญ้าต่างก็สดชื่นเขียวสะพรั่งไปทั่วท้องทุ่ง สักพักพี่ชายจอดรถบอกปวดท้องจะแวะไปปลดทุกข์ให้เรารอ พี่ก็เอาขาตั้งลงจอดจักรยานไว้วิ่งเข้าป่าข้างทางเราก็มาจอดข้างๆพี่ยืนคล่อมจักรยานของเราอยู่สักพักเราก็มองเห็นคนยืนอยู่เบื้องหน้าห่างจากที่เรายืนไปประมาณสักสิบเมตรเห็นจะได้แต่ยังไม่ได้สังเกตอะไรมากมายเราก็คิดว่าเป็นพี่ชายอ้าวพี่วิ่งเข้าไปฝั่งนู้นแล้วทำไมไปเดินอยู่ฝั่งนี้ล่ะพอเราทักไปก็ไม่มีเสียงตอบรับ เราก็พยายามเพ่งมองเพราะตะวันตกดินไปแล้วเป็นช่วงเวลาโพลเพล เอ๊ะ ทำไมไม่มีหัวสงสัยใบไม้บังหัวมั่งคิดแค่นั้นก็ตะโกนเรียกดังขึ้นพี่พี่เสร็จแล้วหรือไม่มีเสียงตอบพี่พี่ ถามทำไมไม่พูดเราก็เพิ่มเสียงดังขึ้นอีกเราได้ยินเสียงพี่ตะโกนตอบมาว่ายังไม่เสร็จรอก่อนแต่เสียงมันดังมาจากฝั่งทางนู้นฝั่งที่พี่วิ่งเข้าไป เรารู้ได้ทันทีว่าคนที่ยืนไม่มีหัวอยู่ที่เบื้องหน้าเราไม่ใช่พี่ชายสักพักคนคนนั้นก็ค่อยๆเลือนไปต่อหน้าต่อตาเราเราแหกปากร้องโวยวายผีหลอกโยนจักรยานทิ้งวิ่งเข้าไปหาพี่ชายที่อยู่ข้างทางที่ได้ยินพี่ชายได้ยินเสียงเราแหกปากตะโกนร้องพร้อมทั้งได้ยินเสียงรถจักรยานล้มโครมครามรีบลุกขึ้นนุ่งกางเกงเราวิ่งมาถึงพี่ชายหยุดไม่ได้วิ่งเลยพี่ไปพี่ชายวิ่งตามเราตกใจพอกันเพราะเราร้องแหกปากว่าผีหลอกผีหลอกวิ่งตามกันจนเหนื่อยหอบก็พากันเดินกลับกระท่อมปลายนาไปเล่าให้พวกผู้ใหญ่ฟังพ่อกับลุงก็เดินมาเอาจักรยานที่เราทิ้งไว้เช้าวันต่อมาเราก็เป็นไข้แต่พี่ชายไม่เป็นอะไรเรานอนซมอยู่หลายวันพอหายก็ซนได้เหมือนเดิม โอ้ยเนาะเล่าให้ฟังยังขนลุกอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเรามาขนลุกกันต่อเรื่องที่สองค่ะผีบุรีรัมย์หรือวิญญาณชายผู้น่าสงสารค่ะเราลองมาฟังกันค่ะว่าเขาน่าสงสารหรือน่ากลัวมากกว่ากันเรื่องนี้เกิดเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนปัจจุบันนี้ลูกหลานของท่านผู้เป็นเจ้าของเรื่องก็ยังมีชีวิตอยู่และมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ผู้เล่าไม่ขอระบุชื่ออำเภอนะคะและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขอใช้นามสมมุติทั้งหมดเพราะไม่อยากให้กระทบกับผู้ใดหรือท่านไหนไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายก็ถือซะว่าการเล่านิทานให้ฟังนะคะเรามาเดินทางไปเมืองบุรีรัมย์กันเลยค่ะ เมื่อก่อนนั้นผู้ใหญ่บ้านจะดำรงตำแหน่งไม่ใช่สี่ห้าปีนะคะ จะทำงานจนอายุหกสิบ หมู่บ้านนี้มีผู้ใหญ่ชื่อมา ท่านได้รับการแต่งตั้งจากนายอำเภอ โดยได้รับความเห็นชอบของคนในหมู่บ้าน ลูกบ้านก็มีอาชีพทำไร่ทำนา ผู้ใหญ่ท่านนี้ท่านเป็นคนขยันและใส่ใจลูกบ้านด้วยดีตลอดมาท่านดูแลลูกบ้านผ่านมาได้สี่ปี ย่างเข้าสู่ปีที่ห้าก็มีเรื่องเกิดขึ้น วันนี้ท่านถีบจักรยานไปประชุมที่อำเภอกลับมา ตอนขากลับเจอเพื่อนชื่อชาติ เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กๆ แต่มาผิดใจกันตอนที่ผู้ใหญ่มาเลือกผู้ช่วยขึ้นมา เพื่อนที่ชื่อชาติคนนี้อยากได้ตำแหน่งผู้ช่วย ผู้ใหญ่มาไม่เลือกเพราะคบกันมานานก็รู้นิสัยใจคอกัน ผู้ใหญ่มาคิดว่าเพื่อนที่ชื่อชาตินี้ไม่เหมาะกับตำแหน่ง ทำให้ทั้งสองผิดใจกันช่วงหนึ่ง แต่ก็ปรับความเข้าใจกันได้ ชาติชวนผู้ใหญ่นั่งสังสรรค์กัน ทั้งคู่นั่งที่บ้านชาติ สักพักก็ย้ายมานั่งกันต่อที่บ้านผู้ใหญ่มา โดยได้หิ้วเหล้าต้มของชาติมาด้วยนั่งจนเย็นลูกสาวผู้ใหญ่เลิกเรียนมาก็มาทำกับแก้มให้พ่อ จนเวลาผ่านไปน่าจะสักประมาณหกโมงเย็น ผู้ใหญ่มากำลังจะลุกขึ้นไปตักน้ำที่โอ่งกิน ผู้ใหญ่ก็ร้องโอ้ ลูกสาวก็ถามพ่อว่า พ่อเป็นอะไรจ๊ะ พ่อเจ็บหน้าอก แล้วผู้ใหญ่ก็นั่งลงที่พื้น เลือดออกจากปาก เลือดออกจากจมูกผู้ใหญ่หันไปมองเพื่อนแล้วพูดว่า มึงทำกูทำไม มึงทำกูทำไม พูดได้แค่นั้น ผู้ใหญ่ก็ลงไปนอนดิ้นทุรนทุราย ลูกสาวตะโกนพร้อมวิ่งตามเพื่อนบ้านมาช่วยพ่อ หมอในหมู่บ้านก็มา แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว พอดีที่เมียผู้ใหญ่กลับมาจากจับปลาวันนี้จับปลาได้เยอะเลยทีเดียว มาถึงบ้านก็เห็นชาวบ้านเต็มบ้านของตัวเอง และสายตาก็มองไปเห็นผู้ใหญ่นอนตาค้างเลือดออกจากปากจมูก ตัวเกร็งไม่หายใจ ก็ทิ้งปลาวิ่งเข้ามากอด ผู้เป็นสามีร้องไห้ ลูกๆต่างก็ร้องไห้กันละงม เป็นที่น่าเวทนายิ่งนักชาวบ้านหลายคนก็ร้องไห้ตาม เสียงร่ำไห้ดังไปทั่วหมู่บ้านในวันนั้น แล้วทุกคนก็ช่วยกันต่อโลงศพ พร้อมช่วยกันจัดงานศพขึ้นมา โดยตกลงกันว่าจะสวดสามคืนแล้วเผา คืนแรกผ่านไปโดยปกติ ต่อมาคืนที่สอง ขณะที่พระกำลังสวดอยู่ จู่ๆมีแมวดำตัวหนึ่งกระโดดขึ้นไปบนโลงศพ ทุกคนลุกฮือ วิ่งไปลัด วิ่งไปลัด อย่าให้กระโดดข้ามไปอีกฝั่ง มีเสียงดังพูดขึ้น ยังไม่ทันมีใครขยับตัว แมวดำตัวนั้นก็กระโดดพร้อยข้ามโลงศพไป คราวนี้ชาวบ้านพูดกันอื้ออึง ไม่มีใครสนใจฟังพระสวด เอาเอาตั้งสติฟังพระสวดให้จบ แล้วค่อยพูดคุยกัน ท่านมัคคทายกพูดขึ้น จนผ่านมาวันที่สาม เป็นวันเผา สมัยก่อนก็จะเผาแบบกองฟอน โดยการเอาฟืนมากองรวมกัน แล้วยกโลงวางบนกองฟืนเลย และเผากลางแจ้งตามหัวไร่หัวนา ตอนที่กำลังเผาผู้ใหญ่มา ไฟกำลังลุกโชติช่วงอยู่ จู่ๆก็มีอีกาสีดำสองตัวบินออกมาจากกองไฟ ท่ามกลางสายตาชาวบ้านนับสิบ แล้วก็บินหายไปบนท้องฟ้า ทำเอาชาวบ้านที่มาร่วมงานส่งเสียงฮือฮา พูดคุยกันอื้ออึงอีกครั้ง ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากผู้ใหญ่มาท่านเสียชีวิต ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ต่างก็ลงความเห็นกันว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ จึงแนะนำไม่ให้เมียผู้ใหญ่กับลูกๆกลับไปอยู่บ้านหลังที่ผู้ใหญ่มาเสียชีวิต ให้ไปพักกับญาติๆก่อน คืนวันที่เจ็ดหลังจากที่ผู้ใหญ่มาเสียชีวิต กลางดึกบ้านที่อยู่ใกล้ บ้านที่ผู้ใหญ่มาเสียชีวิต ได้ยินเสียงผู้ใหญ่มาเรียกเมีย เรียกลูก เขาเลยมาแอบมองที่หน้าต่าง เห็นผู้ใหญ่มายืนหน้าบ้าน ทุกคนต่างวิ่งกลับไปคลุมผ้าห่มนอนกันนิ่ง หลังจากยืนเรียกสักพัก ก็ไปเรียกบ้านนู้นบ้านนี้ เรียกถามเขาว่าเห็นลูกเห็นเมียเขาหรือเปล่า ทำเอาชาวบ้านนอนคุมโปงอยู่ในบ้านผวาไปตามๆกัน หลังจากคืนนั้นก็จะเป็นที่รู้กันว่าผู้ใหญ่มาจะมาตามหาลูกหาเมียไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านในหมู่บ้าน พอเย็นย่ำเริ่มมืด ชาวบ้านจะปิดบ้านเงียบ มีบางคนลืม ก็จะขานรับเปิดประตูมา ก็จะเจอผู้ใหญ่ยืนแข็งทื่ออยู่หน้าบ้าน ถามหาลูกหาเมีย ใครที่เห็นดังนั้นก็จะจับไข้หัวโกรนอยู่หลายวัน จนมีวันหนึ่งพี่แดงพี่ที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนี่แหละค่ะ เจอผู้ใหญ่มาจังๆเลย ตอนนั้นพี่เขายังเด็กอยู่ แต่ก็จำความได้แล้วแหละ มืดแล้วแต่กลับปวดท้อง เพราะว่าท้องเสียมาทั้งวัน แม่ แม่ อีนางปวดขี้ พี่แดงบอก พี่แดงบอกแม่ อยากให้แม่พาไป พ่อเลยพาลงมาหน้าบ้าน แล้วขุดหลุมให้ใกล้บันไดบ้าน ไม่ให้ไปไกลจากบ้าน ตอนแรกก็นั่งเฝ้าลูกทำธุระอยู่ แต่ปวดฉี่จึงเดินออกมา แล้วหันหลังให้ลูกสาว พี่แดงกำลังนั่งทำธุระอยู่ ก็เห็นผู้ใหญ่มา เดินมาหน้าตาเป็นผู้ใหญ่มานี่แหละ แต่ดูดำดำอึมครึม มีหมอกดำดำคลุมอยู่ ดูไม่ชัดเจน เดินมาและพูดว่า อีนาง ไปอยู่กับลุงนะ ลุงไม่มีคนหุงข้าวให้กิน พี่แดงก็ตอบว่า ไปไม่ได้หรอกลุง ขี้ยังไม่เสร็จเลย ยังปวดท้องอยู่ แล้วผู้ใหญ่มาก็เดินมาจับแขนพี่แดง มือผู้ใหญ่นี้เย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็พยายามดึงแขนให้พี่แดงลุกขึ้น ยังไปไม่ได้ลุง ปวดขี้อยู่ พี่แดงก็ขืนตัวไว้ และก็เถียงไป พ่อได้ยินลูกสาวพูด หันมามองแล้วถามว่าคุยกับใคร คุยกับลุงมาพ่อ พูดกับพ่อเสร็จ พี่แดงก็หันมามองผู้ใหญ่ที่จับแขนตัวเองอยู่ แต่ตอนนี้ร่างของผู้ใหญ่มาค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น พี่แดงก็แหงนมองตาม พอรีบเดินเข้ามาหาลูกสาว ร่างของผู้ใหญ่มาก็ค่อยๆจางหายไป พอขึ้นบ้านก็พูดคุยสอบถามกัน ก็ได้ความว่าผู้ใหญ่มาจะมาพาพี่แดงไปอยู่ด้วย พอรุ่งเช้ามาพี่แดงก็จับไข้ พ่อแม่และผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ก็ทำพิธีพูดคุยและขอร้องไม่ให้ผู้ใหญ่มา มาเอาพี่แดงไปอยู่ด้วย แล้วก็ให้ไปผุดไปเกิด อย่ามาหลอกหลอนคนในหมู่บ้านอีกเลย จึงได้ข้อสรุปว่าจะสร้างเจดีย์เก็บอัฐิของผู้ใหญ่ให้ใกล้ๆบ้านที่เขาเสียชีวิต และให้ลูกเมียกลับมาอยู่บ้านดังเดิม แต่ขอให้เขาอย่ามาให้ใครกลัวอีกเลย หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครพบเจอผู้ใหญ่มาอีกเลย พี่แดงก็ยังสุขสบายดีอยู่ถึงปัจจุบัน แต่ความลับไม่มีในโลกค่ะ กล่าวถึงเพื่อนผู้ใหญ่มาที่ชื่อชาตินะคะ ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็รู้ว่าเขาเป็นคนเอายาสั่งให้ผู้ใหญ่มากิน เพราะเวลาเขาเมา เขาจะพูดโอ้อวดเรื่องนี้ประจำ และท้าทายว่าไม่มีใครเอาความผิดเขาได้ จนวันครบรอบหนึ่งปีที่ผู้ใหญ่มาเสียชีวิต เพื่อนคนนี้ก็พบจุดจบของตัวเองเหมือนผู้ใหญ่มาไม่ผิดเพี้ยน ขณะที่นายชาติกำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่ เขาก็ดิ้นทุรนทุราย เลือดออกจากปากจากจมูก สิ้นใจตาย สภาพไม่ต่างกับผู้ใหญ่มาเลย ส่วนลูกเมียของนายชาติได้ย้ายออกไปจากหมู่บ้าน และไม่เคยมีใครพบเจอเลย ไม่รู้ย้ายกันไปอยู่ที่ไหน นี่แหละค่ะ คนเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ บรรพบุรุษได้สร้างกุศลไว้ให้ลูกหลาน ก็ได้รับผลของความดีด้วย ใครกำลังจะทำสิ่งที่ไม่ดี คิดถึงลูกหลานเราด้วยนะคะ เขาจะลำบากในภายหน้าค่ะ มีสิ่งใดผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่อง ขอท่านเจ้าของเรื่องโปรดอภัยผู้เขียนและผู้เล่าด้วยนะคะ สิ่งใดเป็นบุญกุศลในการเล่าครั้งนี้ ขอให้บุญกุศลไปถึงท่านผู้เกี่ยวข้องทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้การด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย